สวัสดีค่ะ หนูชื่ออัญชันค่ะ หนูเป็นคนเลี้ยงง่าย โตไว หนูไม่ดื้อ หนูไม่ซน แต่หนูไม่อยู่เฉยๆ หนูไม่ร้องไห้ เมื่อก่อน หนูก็เคยกินนมนะ กินนมผงอ่ะ กินได้คำเดียวแล้วก็คายทิ้ง ทุกวันนี้ก็กินแต่นมแม่ กินนมแม่อย่างเดียว ตอนกลางวันหนูก็กินข้าวด้วย ข้าวน่ะเหรอ หนูไม่ชอบกิน หนูชอบกินซีรีแลค ซีรีแลคต้องเป็นรสผลไม้รวมด้วย อืม เวลาหนูกิน หนูจะออกกำลังกายไปด้วย ขาหนูจะไม่อยู่เฉยๆ ขาหนูก็จะเดินเดินไปขยมขยม ว้า สิ่งเดียวที่หนูไม่ชอบคือการนอน หนูไม่ชอบนอน หนูไม่ชอบนอนมากๆ ไม่ชอบนอนมากๆถึงมากที่สุด จะลุกจะนั่งจะเดิน หนูทำได้หมด แต่หนูไม่ชอบนอน